สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ดีใจเหลือเกินนะคะ <laughs> ที่ Modern Design ได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งทางไทยทีวีสีช่องสาย <laughs> และวันนี้นะคะ รายการของเราเนี่ย <laughs> ยังคงมีสาระดีๆที่อัดแน่นแล้วก็จัดเต็มมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยค่ะ <laughs> หากคุณต้องการเป็นคนที่ไม่ตกยุคไม่ตกเทรนด์แต่เป็นคนที่ล้ำนำสมัยแล้วก็ อย่าพลาดนะคะ ติดตามชมรายการ Modern Design ของเราเท่านั้นค่ะ <laughs> ช่างเป็นปากที่สวยงาม เอิบอิ่ม สดใสซับซ่าสุดๆแล้ว ลองมองดูปากคุณในกระจกสิคะ หยิบกระจกขึ้นมาเลยค่ะ หยิบกระจกขึ้นมาดูเลย อี ทั้งแห้ง ซีด แถมเต็มไปด้วยร่องรอยแตกแยกเอ้ย แล้วเวลาทาลิปสติกนะ ราวกับคุณยายเคี้ยวหมากแน่ หยุด หยุดเลยค่ะ อย่าปล่อยให้มันเป็นแบบนี้เด็ดขาด เพราะว่าผู้หญิงอย่างเราต้องสวย all day all night <laughs> ไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่ต้องห่วง เพราะว่าวันนี้ Modern Design ของเรา มีเคล็ดลับดีๆมาฝากค่ะ <laughs> ใครที่อยากปากสวยแบบนี้ ติดตามชมนะคะ <laughs> กฎข้อที่หนึ่ง ทำปากจูเป็นเวลา สิบ วินาทีค่ะ กฎข้อที่สอง ทำปากสระอิเป็นเวลา สิบ วินาทีนะคะ กฎข้อที่สาม เม้มปากเป็นสระ อ่ำ เป็นเวลา สิบ วินาทีค่ะ กฎข้อที่สี่ อาปากกว้างๆ เป็นเวลา สิบ วินาทีค่ะ และถ้าจะให้ดี เทคนิคลับสุดยอดของอัลมู อ่าอย่าบอกใครนะคะ นั่นก็คือ สำหรับวันนี้ Modern Design ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ <laughs>